มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะมาพบเจอกันในช่วงกินข้าวแล้วความเมามอยหอยขมเกลือนจ้า <laughs> วันนี้มีกุ้งกระเทียมข้าวไข่ดาวแล้วก็แกงจืดเต้าหู้หมูเด้งนะคะเพื่อนจ๋าอร่อยอร่อยจ้า
Where is my fish? Oh.
<laughs> โอ้นี่ทางร้านเขาจะเอาผลไม้มาเสิร์ฟให้ฟรีนะคะในฐานะที่เราเป็นลูกค้าเจ้าประจำมาแล้วนะคะเดี๋ยวสเต็กคุณโมนี่ก็จะมาเอามากินกันหลายคนนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเริ่มทานกันเลยจ้าอร่อยอร่อยอ่ะอืมวันนี้มาทานข้าวเที่ยงนอกบ้านอืมพริกน้ำปลาคุณโมนี่สั่งสเต็กปลาแต่ยังไม่มาอืมอืมแซ่บแซ่บอืมพริกน้ำปลาใส่ช้อนส้อมเออมีน้องหมาด้วย <laughs> สองจานจะอิ่มเหรอลูกหืมอิ่มเหรอสองจาน
อิ่มครับ
ที่บ้านมีข้าวกล่องไหมแม่จำไม่ได้มีไหมลูก
มี
มีใช่ไหม
มี มี
อืมแต่ถ้าน้องอดาไม่อิ่มแล้วไปเวฟข้าวกล่องเพิ่มลูกชายกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวกับข้าวไก่ทอดไข่ดาวกลัวแฟนไม่อิ่มนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าน้องอันดากับน้าน้อยจะกินข้าววันละมื้อนะคะ กุ้งกระเทียมไข่ดาวนะอร่อยดี
Well, the service here is not so good.
แกงจืดน้ำซุปอร่อยมาก
สักครู่สักครู่นะคะ
Where my food? Where?
Darling, I make video.
อ่าปลามันจะกรอบนานหน่อยค่ะ
What she said?
อืม Fish is frozen. Fish is frozen, so take take time a little bit.
สักครู่ค่ะ
พนักงานเข้ามาแจ้ง สเต็กปลาพอดีเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซกว่าจะเอามาทอดมาอะไรอีกก็จะใช้เวลานิดนึงคุณลุงเป็นโมโหหิวอืม He say hi to you, darling.
She said, yes. She should have told me that fish is frozen. It will take more time.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
Come in. บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อโมโหหิว
Sorry.
Thank you.
ขอบใจจ้ะลูก You want more mayonnaise? You want more?
It is not cooked enough.
<laughs>
Tell her.
Yeah, yeah. ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวไปกินต่อหลังกล้องนะคะ พบเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ love love.